ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พระมหากษัตริย์เป็นจิตวิญญาณของชาติไทย ที่มิอาจหลงลืมโปรดเถิดประเทศไว้เป็นสำคัญ อีกเทิดทูนสถาบันหลักไว้ เสริมส่งประชาสรรค์ปันสุข รักษาศรัทธาให้ หนักเน้นในใจ สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่อยู่คู่ชาติไทยมายาวนาน ขอให้พวกเรา จงช่วยกันรักษาไว้คู่ไทย เนื่องในโอกาสครบรอบ 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร Line Dance ทุ่งขมิ้น ร่วมแสดงความจงรักภักดี ด้วยการแสดงบาสโลปเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูรขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ยองแซ่ซองวันทาพระองค์ราชาวชิราลงกรณ์ ยองแซ่ซองวันทาพระองค์ราชาวชิราลงกรณ์ ดวงใจ ชาวไทยไพรฟ้า หลังรวมกันมาสาธุน้อมพรอาศิรวาทวันทาสอนนอนถวายพระพรมหาชัยมงคล ขอที่ข้าอยู่โกโหตุพระชนมายุยืนนานมันแก่น เป็นเมืองสวรรค์สันฟ้าขอบังเกิดมาปกเกล้ายังกระหม่อม เป็นเมืองสวรรค์สันฟ้า ขอบังเกิดมาปกเกล้ายังกระหม่อม ขอพระองค์ทรงท่าสำราญอยู่คู่เมืองบ้านดินสยามไทยแลนด์รัชกาลยืนนานมันแก่นพระทรงเมืองแมนหอมใจถ้วยพระพรเมื่อสลอนนบก่อนวันทาพระองค์ราชาขอทรงพระเจริญ ว่าโอละนอ ตุ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาเป้ามาลายถวายพระพรไว้แค้นแทนฟอนให้อยู่สุขี สุขีให้อยู่สุขี ว่าโอละนอ ตุ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาเป้ามาลายถวายพระพรไว้แค้นแทนฟอนให้อยู่สุขี สุขีให้อยู่สุขี พ่อหลวงผู้นี้ ขอทรงสำราญอยู่หมื่นชื่นบานพรรษายาวไกลลูกหลานชาวไทยสิฮักกันมันแก่นฮักกันมันแก่นเป็นคะแนนต่อพระผู้มีที่พระผู้มีหัวดวงใจถวายพระขอพระนมมือเนื้อเสียเทียบใจใต้ทรงให้อยู่สุข
เสียงปรบมือหมอพาย ว่าเสียงปรบมือที่หมอพาย ได้เป็นกำลังใจ โนงเด้งโนงแกลง นี่แหละละเสียงเพลงชาวใต้ ตะลุงละเป็นของคนไทยมาแปลงเปลี่ยนไปและเป็นสากล ชิงชับ กรับโม เพลงมงละของกลองมาปน บรรเลงเป็นเพลงสากลคิดคนละเต้นรำแบบใหม่
อ๋อเอ้ยพวกเราเป็นเพลงตะลุงเย้ายวนใจ ช่วยกันเผยแพร่ไปให้โลกชม เพลงเอ้ยชาวใต้ คนไทยละนี้ควรนิยม ฝรั่งไทยละมาได้เริ่มรมชื่นชมและตะลุงสากล
โนงเด้งโนงแกลง นี่แหละละเสียงเพลงชาวใต้ ตะลุงละเป็นของคนไทยมาแปลงเปลี่ยนไปละเป็นสากล
ชิงชับ กรับโม เพลงมงละของกลองมาปน บรรเลงละเป็นเพลงสากลคิดคนละเต้นรำแบบใหม่
ออกเอ้ยพวกเราใช้เพลงตะลุงเย้ายวนใจ ช่วยกันเผยแพร่ไปให้โลกชม เพลงเอ่ยชาวใต้ คนไทยนี้ควรนิยม ฝรั่งไทยละมาได้เริ่มต้นชื่นชมและตะลุงสากล ดาวเออ
ว่าพรื้ด
ว่าเพลงนั่งลุงบ้านเรานี่ว่าร้อยจังหู
อ้าวมันร้อยอยู่แล้วน้องเอ้ย
แล้ว มาท่านไหมนี่บัง
มาท่านเลยน้องบ่าว
เฮ้ว่าได้แรง
เขาเรียกว่าคุยนะ
ได้แรงเอาได้แรงเอา น้องเองน้องแปล นี่แหละละเสียงเพลงชาวใต้ ตะลุงละเป็นของคนไทยมาแปลเปลี่ยนไปละเป็นสากล ชิงชับ กับหมก เพลงมงละของคลองมาคน บรรเลงละเป็นเพลงสากลคิดคนละเต้นรำแบบใหม่ อ๋อเอ้ยพวกเราใช้เพลงตะลุงเย้าชวนใจ ช่วยกันเผยแพร่ไปให้โลกชม เพลงเอ่ยชาวใต้ คนไทยละนี้ควรนิยม ฝรั่งไทยละมาได้เริ่มลงชื่นชมละตะลุงสากล ฝรั่งไทยละมาได้เริ่มลงชื่นชมละตะลุงสากล ว้าว เพลงตะลุงสากล
เสียงดังร้อยวันนี้
Rồi, ali penting aku
เสียงดังดีค่ะวันนี้เครื่องเสียงใหม่ค่ะ อะไรนะ
Ih, oi salah ayo.
งานใบงานซอบใหญ่
ขนมฮันวะอาหาร เดี๋ยวเด็กเพื่อนก็ไม่บอกพวกเรา
บอกแน่นะ แกบอกว่าใจแดนหมดทุกคน
ร้อยยังไม่รู้เรื่องดิ
แกบอกแบบนั้น
ยังไม่ได้
แกบอกก็ไม่รู้นี่แต่ว่าฟังเบียร์
ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม Line Dance ทุ่งขมิ้น by ครูน้อยนะครับบ๊ายบาย
ไม่งานบวช